ทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาเกี่ยวข้าวเพื่อนๆ ยามเช้าๆมาเกี่ยวข้าว ยามสายแดดร้อนเกี่ยวไม่ได้เพื่อนๆ ยังเหลืออีกสองช่องเพื่อนๆ ฝั่งโน้นด้วย ฝั่งนี้ด้วย แต่อากาศมันร้อนมากๆเลย เกี่ยวข้าวแดดก็ร้อน เหลือจากนกจากกานะคะเพื่อนๆ นกก็เยอะ ที่เหลือจากนกนี่แหละ ได้เกี่ยวแต่ช่วงค่ำกับช่วงเช้าเพื่อนๆ ช่วงกลางวันนี่ทำไม่ได้เลยร้อนมาก แถวนี้มันจะแคบรถก็จะเข้ามาลำบาก ต้องเกี่ยวมืออย่างเดียวเพื่อนๆ เหลืออีกสองช่องฝั่งโน้นด้วย ฝั่งนี้ด้วย เกี่ยวไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก มีแรงก็เกี่ยวต่อเพื่อนๆ จะเกี่ยวอย่างนี้แหละทุกปี รถจะเข้าเข้ามาเกี่ยวไม่ได้แถวนี้ มันจะแคบแคบ ช่วงนี้จะไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะเกี่ยวข้าว อากาศร้อนดูแลตัวเองเด้อเพื่อนๆ รักษาสุขภาพตัวเองอย่าออกแดดกลางแจ้งจัดๆ เดี๋ยวจะเป็นลมเอาเพื่อนๆ ช่วงแดดร้อนก็เข้าร่มนะคะ นี่ก็ได้เกี่ยวแต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นเพื่อนๆ คลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวต่อก่อนนะ